ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ นายชนกมากพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยดอกเตอร์เพชรประทุมมาพร ทองอุ่นเกตมณีสา รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี สมทบทุนปรับปรุงอาคารคลินิกหน่วยบริการ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอหนองไผ่ โดยมีพระครูปัญญาวราจารย์ หลวงปู่บุญทันจิตตสีโล วัดเขาเจริญธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนายสมพงษ์มหาวังนายอำเภอหนองไผ่ นายสิริชัยจันทร์พัชรินทร์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองไผ่ หัวหน้าส่วนราชการ อสม และประชาชนเข้าร่วมถวายกองผ้าป่า และในโอกาสนี้นายพูนศักดิ์บุญประสิทธิ์ชัย ประธานชมรมโรงสีเพชรบูรณ์ ผู้บริหารโรงสีอรุณพัฒนาหนองไผ่ ได้ร่วมบริจาคเงินเป็นจำนวน สองแสน บาท เพื่อสมทบทุนปรับปรุงอาคารคลินิกหน่วยบริการดังกล่าว เนื่องด้วยสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหนองไผ่ได้จัดทำโครงการยกระดับการจัดบริการให้เป็นหน่วยบริการสาธารณสุขประจำอำเภอ โดยมีเป้าหมายจัดตั้งคลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่น คลินิกการพยาบาลและผดุงครรภ์ งานบริการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก เครือข่ายหน่วยบริการร่วมให้บริการของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โดยใช้งบประมาณในการดำเนินการจำนวน สาม ล้านบาท ในการปรับปรุงอาคารศูนย์ฝึกอาชีพการเกษตรเดิม เพื่อนำอาคารดังกล่าวกลับมาใช้ประโยชน์ เปิดเป็นคลินิกหน่วยบริการดังกล่าว เพื่อใช้ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอหนองไผ่และพื้นที่ใกล้เคียง ให้ได้รับการดูแลเพิ่มขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าปัจจุบัน ซึ่งในการนี้มีผู้เข้าร่วมทำบุญถวายปัจจัยกองผ้าป่า ได้ยอดเงินเป็นจำนวน สองล้านห้าแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท
ในการจัดตั้งกองผ้าป่าในวันนี้นะคะได้หลวงปู่บุญทันนะคะทิตสโลนะคะท่านเป็นเจ้าภาพฝ่ายสงฆ์นะคะซึ่งบารมีของหลวงปู่ในวันนี้คือ ทำให้เราได้รับ ทุกท่านนะคะมาร่วมสมทบทุนกับกับเรานะค่อนข้างมากนะคะแล้วก็ทุก ทุกส่วนราชการทุกภาคีเครือข่ายแล้วก็ชุมชนอสมนะคะ ทุกท่านผู้นำทุกท่านนะคะวันนี้ได้ร่วมร่วมแรงร่วมใจกันนะคะในการที่จะมาร่วมทำบุญเพื่อที่จะพัฒนาคลินิกหน่วยบริการนี้ให้กับประชาชนตามวัตถุประสงค์ให้ได้นะคะ เมื่อวันนี้เราระดมทุนนะคะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเราก็จะพัฒนาปรับปรุงคลินิกหน่วยบริการนี้นะคะตามวัตถุประสงค์นะคะซึ่งในการแผนงานแล้วก็กิจกรรมเนี่ยก็จะมีมีมีทางด้านในเรื่องของการปรับปรุงคลินิกหน่วยบริการนี้นะคะโดยแผนผังที่เราทำไว้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งเป็นอุบัติเหตุฉุกเฉินนะคะแล้วก็มีตรวจโรคมีแพทย์แผนไทย มีคลินิกทันตกรรมนะคะซึ่งตอนนี้ก็ได้รับบริจาคจากมูลนิธิร่วมกตัญญูมาแล้วนะคะ เมื่อเราปรับปรุงคลินิกหน่วยบริการนี้เสร็จแล้วนะคะสิ่งสำคัญเลยคือประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะคนตำบลหนองไผ่เนี่ย ไม่มีรพสตไม่มีหน่วยบริการปฐมภูมิซึ่งหน่วยบริการของเราเนี่ยจะเป็นหน่วยบริการปฐมภูมิ ที่ใกล้ที่สุดก็คือตำบลหนองไผ่นะคะที่จะมาใช้บริการแล้วก็เป็นประชาชนในพื้นที่มาใช้สามารถมาใช้บริการได้เพื่อที่จะลดแออัดจากโรงพยาบาลนะคะแล้วก็ตอนนี้มีปัญหามากๆเลยคือ ผู้ป่วย เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเนี่ยคือก็ไปรวมกันอยู่ที่โรงพยาบาลซึ่งแออัดมากๆนะคะหน่วยบริการของเราเนี่ยจะรับผู้ป่วยปฐมภูมิที่เจ็บป่วยไม่มากแล้วก็ไม่ต้องไปคอยนานอยู่ที่โรงพยาบาลก็มาที่คลินิกหน่วยบริการของเราได้เลยนะคะซึ่ง การตรวจรักษาโรคเนี่ยก็ ก็จะเหมือนกับรพสตทั่วๆไปถ้าเกินศักยภาพเราก็จะส่งโรงพยาบาล เหมือนเดิมนะคะแต่ตรงนี้จะเป็นหน่วยปฐมภูมิในการที่จะรับดูแลผู้ป่วยเบื้องต้นค่ะแล้วก็จะส่งต่อนะคะมีคลินิกแพทย์แผนไทย ตรวจรักษาโรคทั่วไปนะคะแล้วก็รับอุบัติเหตุฉุกเฉินในกรณีที่เจ็บป่วยไม่มากค่ะ